โต้กลับพระเอกดังอักษรย่อฟอฟันช่องใหญ่พูดไว้แบบนี้หลังมินดาเปิดใจถูกคุกคามและข่มขู่ สืบเนื่องจากกรณีที่นักแสดงสาวมินดามีทรัพย์สินได้โพสต์ฟาดพระเอกช่องมากสีและพฤติกรรมต่างๆมีทั้งข่มขู่จะไปบอกให้คนรู้ว่าเขากับตนความสัมพันธ์เป็นกันอย่างไรทั้งที่มันจบกันไปนานแล้วจบกันด้วยดีและเป็นเพื่อนกันส่วนคำขู่ที่เขาว่าก็คือเขาบอกว่าจะไปออกข่าวจะไปบอกนักข่าวโดยจะบอกว่าเขากับตนเป็นอะไรกันแล้วก็มีการคุกคามวันดีคืนดีเขาก็มาโผล่ที่หน้าบ้านมาโวยวายเรียกร้องความสนิทสนมแบบที่เคยเป็นมาก่อนเคยมีเหตุการณ์ที่เขาเมาแล้วเอาเหล็กมาตีรถของตนด้วยพร้อมทั้งอยากจะฝากถึงพระเอกหนุ่มอักษรย่อฟอฟันว่าขอให้หยุดพฤติกรรมทุกอย่างตั้งแต่วันนี้และยืนยันถ้าเรื่องรุนแรงกว่านี้และเขาไม่หยุดตนอาจจะดำเนินคดีกับเขาและล่าสุดค่ะพระเอกอักษรย่อฟอฟันได้เปิดใจผ่านทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้โดยเขาได้บอกเพียงสั้นๆว่ายืนยันไม่มีการคุกคามและไม่มีการข่มขู่แน่นอนสำหรับประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นก็ต้องรอทั้งสองฝ่ายออกมาเคลียร์ชี้แจงกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ